วิวสามร้อยหกสิบ เบิง อิ่ม บอกเลยว่าอิ่มมาก โอ้กล่องซูมบ่หอดเนาะ นาฬิกาดังก็จะมี มีอะไรมีม้า หรือมีอะไรกำลังโผล่มา
มีอะไรออกมาด้วยจ้า
มีมังกร มีมังกรออกมาด้วยทุกคน มังกร มังกรแห่งเวลา
เทพแห่งเวลาเหรอ
อ๋อ กล่องซูมบ่หอดเนาะ เอาซ้ำได้ละ นี่
ต้องมีครั้งสองแน่นอน
สุดยอดที่หลีวะ ไปใกล้ๆ วิ่งวิ่งวิ่ง นี่
ไทยเนี่ย ไทยเนี่ย เร็ว ต้อมไทยเนี่ย
ว้าวหมอก
หมอก
สุด
คาบอม
ว่าว่าฟรีเบียร์ หางตัวมาแลกเบียร์นะครับ
เฝ้าได้แล้วเฝ้ากระโดดให้เบิร์เราแลนเลย
กินแล้ววิ่ง บาร์
ว่าหยัง
นี่
แก้วคุณเด้อมันจะซองรถนั่นเลยแก้วนึง
อืม โอ้ขนอนทางเทิงนี่คุ้มค่าเลยเด้อ
เขาให้สองรสชาติ
พ่อดอกเขาสิบ่ทัน
แต่ยังรู้ว่าอยาก
กิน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 มาเมีย ใกล้สิห้าโมงแล้วเดี๋ยวกระเช้าสิเบิดก่อน
นี่มันก็จะได้สองรสชาติ
เอาบ่ทันดอก
อันนี้หรอก
แซ่บ คือแซ่บแม่มแต่ว่า เอาอีเอาหูหูผู้หู เป็นจั่งใดรสชาติ
ผม เอา ไม่อยาก
สองแก้วครับเบิ้ลครับ
มากินวิสกี้จนได้ เร็ว
จบครับ เดี๋ยวฟรี
ได้มึงมึงจ่ายค่ารถก่อนไปเร็วๆมึงลงไว้ก่อน้
ได้เวลากลับบ้านแล วบายวู้
เพราะว่าเงินเหลือแค่ห้าแสนบาท
ฮู้
She say
วู้ฮู้ฮู้ฮู้
โอ้โหโอ้โห
have money
เออ
money don't
ไปครับ
พ่อบอ
they pay
เออเราก็ลงไว้เด้อ
after and request
ตั้งกระเช้า
request
ยาว
money to
ฮอดบ้านจังสิจ่ายเคลียร์ให้
ๆเจ็ดกิโล
เพราะว่า ยันมันบ่หอนแบบอื่น
the
เงินเหลือห้าแสน
ข้างล่างก็กำลังก่อสร้างอีกเพิ่มเติม
เปลี่ยน สามแสนเลยสามแสนเลยเพราะว่าเพราะว่าตอนเช้า
มึงเขียนไว้ว่า
ไม่มากๆแล้ว
เบิ่งสิเขาไปได้หมอกได้แบบมันสิเป็นจังไดเด้อท่านผู้ชมถ้าเบิ่งเด้อท่านผู้ชม เมื่อยยางอยู่เบิดมื้อมื้อนี้
ยางมันมือปออเด
ข้าวก็บ่ได้กิน เขาก็ได้กิน
เขาก็ บอกเขาก็อยู่ได้ไหมเขาไม่แผ่อยากจะคนเลยเด็ก
น้ำก็บ่ได้กิน ได้กินกาแฟแก้วหนึ่ง
หรือข้ามวนเกิน
แล้วก็เบียร์อีกสองแก้วว่างั้นนี่ <laughs> เบิดมื้อ
หรือข้ามวนเกินไปมันได้ว่าอยู่
ได้กินซ้ำนี่
มันมีอย่างให้เบิ่งจักกูก็บ่หิวกูก็ซื่อๆอยู่เพราะว่า
เออเขามีอย่างเหตุ
อาจจะกินข้าวเช้ามาไม่ได้อยู่
จักมันเป็นน้ำหยัง
เขา
ท้อง
มันย่างเพลินเบิ่งทางพุ่น
ยางเดินเด่นนะมั้ง
อู้นี่ก็งาม
มืออื่นนั่นอีเพ
โอ้ลงมาเลิกแล้วไปลืมหันกล้องไปว่าหั่นนี่
มันจวบแล้วว่าเขาต้องกินเฟอกินเฟออยู่หนาหนาหนาอันเคาน์เตอร์นั่น มื้ออื่นถ้าจังเที่ยวในเมืองเนาะแล้วมื้อกลับถ้าจังไปเล่นทะเลบ่
อู้เข้าหมอกแล้ว
ในเมืองแล้วก็เล่นทะเล
จะเข้าหมอกแล้วนะทุกคน
To beach
ดู ดู
tomorrow
ดูดู
tomorrow we travel inside city.
ดู ต่อไปนี้จะเป็นการมืดอึมซึม
The
ด้วยหมอกแล้ว
อือฮึ
เขาหมวกด้วยปะ
เข้าหมอกเลยอยู่ในหมอกเลย
โอ้ยปวดเอว
เดี๋ยว but she don't have
มื้อแลงมึงสิไปเล่นทะเลก็ไปเล่นได้ตัว
โอ้
but she don't have any more.
บ่ซั่น มื้อแลงกับมื้ออื่น
แต่พี่
นี่บ่ผ่านกระจกได้เลย
เดี๋ยวนั้นจะบอก
อาแสน
She have only five five million
สิไปอีหยัง
now. บอหมายถึงว่าพี่เอบ่บอกว่าพี่เอบ่มีเงินแล้ว
ไป
ถ้าเกิดว่าแบบโอนเงินให้พี่เอยืมอิหยังสิแหม
เขาได้หมอกแล้ว ที่แท้ บัดได้แท้มีภาษาไทยบอกว่าค้าเบียร์สด อร่อยที่สุดในโลกพลาดไม่ได้ อาดีมา ตาทีบานาเท่านั้น
เขาพิมพ์โตมันต้องว่าที่บาน่า
<laughs> ยังดีที่มีภาษาไทยอ่านนิดหน่อยนะ
มันบ่มีแม่เอกหรือเปล่า
เบียร์ฟรี
เขาพิมพ์ผิด เขาอาจจะใส่ท่านเส
ถ้า
เขาบ่เห็นหยังเขาเลยบ่เสียว
ลหรือเปล่า
จองมาทาง เอียงก็คือละ
เขาบ่เห็นหยัง
คุณข้างหลังเราเห็น
ทาเวลโลกาเลยเนาะ
ใช่ทาเวโลกา
ทาเวล
จ่ายอยู่เซเว่น
คนละพันสองกว่า
คนละพันสองร้อยกว่าบาท นิดๆหน่อยๆต้นๆเราก็เอา คิว อาร์ code มา
แนะนำให้มาตอนเช้าเลย
ให้เขาสแกนสแกนได้เลย
ใหญ่จริงๆ แนะนำให้มาตอนเช้า ขนาดมาตอนเช้าก็ยังไม่ทันไม่ทั่ว
บ่
ผมมาถึงตอน
ไม่ทั่ว
ไม่ทั่วถึง
สี่โมงเช้าผมย่างตั้งแต่สี่โมงเช้าจนถึงห้าโมงแลง เกือบกินเบียร์ฟรีไม่ทันเลยเมื่อกี้ หาขั้ว พอแล้ว